ตัวแมลงมันจะไม่ค่อยมาเกาะแล้ว
อืม
แต่เราต้องใส่ทุกครั้งแบบเนี้ยเนี่ยเพี้ยดำๆในเพี้ยอ่อนเนี่ย
แล้ว อ๋อ
มันจะบางลงเลยแหละ
อืม
มันจะไม่ไอ้นั่นอีกไอ้นี่มันจะขึ้นใบเนี่ยขึ้น
อืม
ครับ
ขึ้นบนใบแล้วเนี่ย
ครับ
เราฉีดบ่อยไหมคะสโนที่ให้เพลี้ยมันจางไปอะฉีดบ่อยไหมคะ
ซันโวไม่ได้ใช้หรอก
อืมใช้ตัวฮิวพัทอย่างเดียว
ใช้ฮิวพัดอย่างเดียว
มันน่าจะทำให้ใบหนาขึ้น หรือว่า
ใบใบหนา
ต้านทาน ครับ
ใบเผือกจะหนาขึ้นแล้ว มันจะเขียวนาน ไอ้พวกแบบเนี้ย
อืม ครับ
เนี่ยมันออกเหลืองเนี้ย
ครับ
มันจะหายแล้วนะจะมีไอ้ตัวผึ้งอะตัวอะไรนี่แหละ มันพวกตัวแมลงอะมันจะมาปล่อยใส่ข้างบนใบทีนี้พอมันเกาะเกาะตัวนี้ปุ๊บมันจะมาขึ้นมาเกาะเนี่ยไอ้ไอ้ผึ้งอะ
อ่าฮะ อ๋อ แต่ผมสังเกตที่เป็นตาเสือตากบอ่ะมันเหมือนจะเป็นผึ้งหรือเปล่าที่มาปล่อย
คล้ายๆตัวผีเสื้อ
อืม
ตัวใหญ่ๆอ่ะมันมาจับปล่อยใส่ปุ๊บ มันจะเป็นไอ้ไข่แบบไม่ไม่ไม่เชิงเป็นไข่หรอกมันเป็นน้ำสีเหลืองๆอะ
อืม ครับ
พอโดนปั๊บเนี่ยมันจะช้ำเลย แต่ผมไม่เห็นตัวมันหรอก
อืม
มันจะเป็นจุดวงกลมขึ้นเป็นตาเสือเลยเขา
ครับ
ที่ดีขึ้นกับเผือกคือเห็นชัดๆว่าดีตรงไหนคะ
ถามว่า เออคือ มันจะเขียวนาน
อืม
เขียวนาน แบบนานแบบมันจะเขียวสวยอ่ะ
อือฮึ
เขียวธรรมชาติอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบพวกปุ๋ยเร่งเคมีพวกนั้นมันจะเขียวแบบเข้มเลย
อือฮึ
อันนี้มันจะเขียวตองอ่อน เขียวสวย
อืม เขียวสวย แล้วเขียวนี่มันดียังไงคะ
เขียวใบหนาไง มันใบมันหนาด้วย แบบมันบำรุงมันฟื้นไว้อะ
ฟื้นไวขึ้นค่ะ
แบบจากที่ว่ามันมองแล้วมันไม่สวยตานี่มันจะจะสวยเลย
อืม
ประมาณครึ่งวันนี่รู้เรื่องแล้วมันเห็นเลยแหละ
อ๋อ
แบบเราฉีดตอนเช้าไปเนี่ย
ครับ
พอครึ่งวันเนี่ย ไปจับดูได้เลยใบจะหนาขึ้นเลยแหละ ใบเผือกจะหนาขึ้น
อืม
แล้วมันก็เขียวนานเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย。